วันนี้ผมจะเป็นดาร์ธเวเดอร์สักวันหนึ่ง ส่วนมากชอบขิงครับ แต่ว่าไม่ชอบกิน ชอบขิงชาวบ้าน นี่นะครับ เราก็จะมากินกันที่ร้าน Gaggan นะครับ
Gaggan เปล่า
นี่นะที่จอดรถไม่มีเลยว่ะ นี่คือถนนแบบอะไรไง ธีม Star Wars นะตอนนี้ แล้วเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนเป็นธีมเอเขาเรียกอะไรวะ
แฮร์รี่พอตเตอร์
แฮร์รี่พอตเตอร์ต่อ เดชาครับ นี่ครับเรา นั่งรอมานานนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาดูกันแล้วครับ ว่าเป็นยังไง โอ้ นี่นะธีม Star Wars นะ อยู่ซ้ายสุดเลยครับ ชึบ อันนี้นะ หัวละแปดพันนะ มองไม่เห็นแล้วเนี่ย
เห็นนะเห็นนะ
เห็นมันมืดอ่ะ ตรงนี้นะครับลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี โอ้โห มองแทบไม่เห็นเลยว่ะ มองเข้าไปข้างในก็ได้ นี่นะทำ
นะตายติด
พื้นที่แบบเป็นไอ้นี่เลยนะเขาเรียกนะ เป็นนี่มันเป็นยีสต์อ่ะ ภูเขานะ นะครับ อันแรกของเรานะ ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดที่สองนะครับ มันคืออะไรวะ
เบสติดใจอันนี้
อันนี้ลองกินเนี่ย อันเนี้ย
<laughs> ดึงดึง
ลองกินได้เป็นไงไหนอ้ำอ้ำ
กินพื้นเนี่ย
กินพื้นเบือกเลย
ไม่ได้ ไม่ได้ถอดหน้ากาก
อ่าเป็นไง
ยังไม่ได้กิน
อ๋อ มีไส้ด้วยเหรอ มีไส้ไส้นะ
มันเป็นเหมือนแบบเป็นครีมครีม
อ่าเป็นไงมั่ง ทำไมทำหน้าแปลกๆ อ่าน
ค่ะบอกอะไรเป็น
ให้คัด
เป็นมูนปะ
เออ เป็นมูนเนี่ย
<laughs> มูน
มูนกับเอนดอร์อะไรไม่รู้สักอย่าง
ตรงนี้น่าเป็นแบบเหมือนขนมปังกรอบๆมา
อ๋อ ดูดิ
อ่า
เป็น อ๋อ
ข้างในเป็นไอติม <laughs> ใช่ไหมอ๋อเป็นมูสไม่ใช่เหมือนเป็นแบบ
อ๋อ ข้างนอกมันเป็นเปลือกเว้ย อ้ำเนี่ย อ้ำ
ช้อนกับ
ยังไง อ้ำ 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 ทำไมตักช้าจัง แงบ แงบ
เป็น เนื้อเหรอ
เนื้อเหรอ ของเมย์จะต่างจากชาวบ้านเพราะเป็นเมนูของคนท้อง
เหมือนเป็น เหมือนเป็นขิงขิงยังไงไม่รู้อะ
ขิงๆนะ
ขิงขิง
แล้วข้างในมันเป็น เนื้ออะไรวะ อร่อยวะ อร่อยนะข้างในอ่ะ นี่มันซาลาเปา วันนี้ผมจะเป็นดาร์ธเวเดอร์สักวันหนึ่ง <laughs> เพราะอยากได้สีแดง แกดูอาหารเนี่ย
จากตลาดปลาหมึก
ดูอาหารปลาหมึกเก็บ Star Wars นะ คือเลือกมาได้เลยว่าเราจะเอาสีอะไรนะ อย่างผมเลือกเป็นอ่าดาร์ธเวเดอร์ได้สีแดง แล้วอย่างของแฟนเขาเลือก เขาเรียกอะไรนะ เจได
So as I said, the planet of Dagobah is steeped in mystery because of its deep connection with the Force.
อ๋อ มีความพวยพุ่ง
And when we went to Dagobah, we realized that the Force is so powerful and everything on Dagobah, you can even see it glowing
เจ็ ด
inside of your dewdrops.
มีไฟ
Ladies and gentlemen,
นี่ดู ดูนี่ ดู ดูความเรืองแสงนี้ อ่า
When we make things glow, like how your shirt is glowing.
กินได้เลย
อีกอ่ะ
Okay, now, our earlier dish was nothing but P O G. P O G means pineapple, orange, and guava, clarified. And we added something like this. So when in normal life, it's nothing.
ไม่มีไฟไฟไม่
But when you go to
ไฟแม่งดูนี่
this, it glows. That's how your earlier dish glowed.
<laughs> เนี่ยดูอันนี้ ไม่มีไฟ อันนั้นมีไฟ
Right? It glows because of this.
สวย เลยอ่ะ
And this is not incorrect.
อันนี้สวยเลยไฟสวยเลย
Dangerous. This and
ใครอ่ะ
ตายแล้ว
tasty.
เขา
As I said, the taste matters the most importantly.
ไหนดูดิ
อ่
อ๋อ
But
า
ข้าง ล่างเป็นอะไรลาวาเหรอ
in certain situations, like this is green oil.
ไม่ใช่ อะไรวะ
Certain things glow naturally.
กินค่ะ
Now let me show you in normal light how the dish looks.
อ่า เปลี่ยนใหม่เหรอ
It's green oil. It's basil oil. But if you go back to
สลัดเหรอ
the normal light, it's all
อะไรอ่ะ
มีเผ็ดเผ็ดด้วย
green.
อ่ะ
Look at
เมนูไข่มังกรนะครับ ได้ยังได้รูปยัง
ได้อ่ะ
อ่ะ กินนี้หยิบมากินเนี้ยเป็นไง
กินทั้งลูกนี่เลยเหรอ
เออ กินทั้งลูกเลยกินไง
อันนี้กินได้เปล่า
แอม
น้ำแตก
อะไรนะ น้ำแตกนะ <laughs> นี่นะเนื้อเนื้ออะไรวะ
ไม่รู้
ตืดตืด
ไม่ขาด
เป็นไงข้างล่างเป็นไร
มันหั่นไม่ได้เลย
โหน่าจะเคี้ยวนานว่ะจะรีบกินก่อนปิดท้ายด้วยข้าวอินเดีย เม็ดมันจะแบบแปลกๆหน่อย ทานคู่กับหนวดปลาหมึกและกุ้ง แล้วอันนี้อะไรวะเล็กเนี่ย
อันไหน
อันนี้อะไร
ไม่รู้
ของคุณเพียงพิษนะครับแก้วไม่กินเลยสักแก้วนะครับ
รสมัน
มาครบเลย
รสมันเพี้ยน
<laughs> ยังเหลือครบเลยนะเนี่ย
กินแล้วมันกลายเป็นรสเพี้ยนเพี้ยน
นี่เขาให้มาแบบว่าแก้วแก้วหนึ่งแบบสามสามอาหารสามสามอย่างสามคอร์สสามคอร์สนะอันนี้เหลือไว้ครบเลยครับ
จริงเขาเก็บไปแก้วสองแก้วแล้วมั้ง
คิดว่าวางไว้แล้วสวยว่างั้น
กินแล้วรสมันเพี้ยน ไม่รู้ว่าอะไรเป็นรสอะไรแล้วเนี่ย
วันนี้เรารอน่าจะเป็นของว่างนะครับอันนี้เป็นน้ำแก้วสุดท้ายละ ส่วนนี้น้ำขิงนะผมไม่กินเป็นแก้วเดียวที่ผมไม่ค่อยไม่ค่อยกินเพราะแม่ง ส่วนมากชอบขิงครับแต่ว่าไม่ชอบกินชอบขิงชาวบ้าน
Kyber crystal.
<laughs> นี่
And this crystal is the power source for the lightsaber. Now, each one of these crystals is unique, and legend has it that they call out to the owner.
ไอ้ดาบ Star Wars นะ
So every Sith and every Jedi go on a, a journey across the galaxy looking for the crystal that calls out to them.
เป็นต้นไม้เลย
เฮ้ยอะไรอ่ะ ต้นไม้เหรอต้นไม้อะไร
ไม้เลย ต้นอะไรวะ จิ้มไหม
ไม่รอเขาอธิบายเหรอ
เออลืม ลืมว่าเขายังไม่ได้บอก
สีสัวรีบกินนะเราอ่ะ รีบกินนะ เอออันเนี้ยอันเนี้ยอร่อยอร่อย อันนี้แม่งกรอบๆเว้ย กรอบๆเลยอ่ะ แม่งกรอบกรอบกรอบ อืมมีไอติมอยู่ข้างในเว้ย มีไอติมอยู่ข้างใน กินกันไงวะ นี่เป็นไง นี่ ไอ้
บัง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 
<laughs> นี่ โอ้ยไอ้ข้างข้างนอกแข็งว่ะ ข้างนอกมันคืออะไรวะขนมปังอ่ะ อืม ร้อนร้อนเนี่ยเหรอ นี่อะไรวะ อืม ขาหมูเหรอ ขาหมูเหรอ